ที่สำคัญเหรียญรุ่นนี้มีแค่ขนาดเดียวนะครับไม่มีพิมพ์เล็กขนาดจะประมาณเหรียญ5 บาทของเราไม่มีหน้าอื่น หน้านี้เท่านั้นจำให้แม่นที่เขาแยกบล็อกกันนะครับก็ให้ดูตรงคำว่าวัดดอยดูตรงดอเด็ก2ตัวนี้นะครับอันนี้เป็นบล็อกดออ้วนมองเห็นเป็นคลื่นๆปูดๆแบบนี้นะครับอันนี้ที่เขาเรียกพญาครุฑแบกเมฆได้ยินชื่อก็รู้สึกปลุกเร้าเร้าใจน่าดูสำหรับเหรียญรุ่นนี้เหรียญรุ่นเราสู้หลวงปู่แหวนสุจิณโณ และในคลิปนี้ก็มีมาแนะนำแบ่งปัน1องค์เป็นบล็อกดออ้วนซึ่งเหรียญรุ่นนี้ก็แบ่งเล่นกันเป็น 4-5 บล็อก มันก็ไม่แปลกเพราะว่าเหรียญรุ่นนี้จัดสร้างค่อนข้างเยอะเนื้อทองแดงแบบนี้สร้างถึง 200,000 เหรียญเลยทีเดียว ก็โดยทางวัดสัมพันธวงศ์และสมาคมสัมพันธวงศ์ได้จัดสร้างเหรียญรุ่นนี้ขึ้นมาก็เพื่อเอาไว้แจกจ่ายให้แก่ตำรวจทหารประชาชนที่ปฏิบัติหน้าที่อยู่ตามชายแดนของประเทศไทยดูหน้าตาพิมพ์ทรงแบบนี้นะครับสำหรับเหรียญรุ่นนี้ที่สำคัญเหรียญรุ่นนี้มีแค่ขนาดเดียวนะครับไม่มีพิมพ์เล็กขนาดจะประมาณเหรียญ5 บาทของเรานี่นะครับดูนะครับนี่ประมาณเหรียญ5 บาทใหญ่กว่านิดหน่อย ย้ำไม่มีพิมพ์เล็กนะครับ การพิจารณาพิมพ์ทรงมาก่อนนะครับผมบอกไว้เสมอเหรียญรุ่นนี้หน้าตาต้องแบบนี้ หน้าตาแบบนี้เท่านั้นนะครับไม่มีหน้าอื่น หน้านี้เท่านั้นจำให้แม่น ถ้าลงกล้องดูนะครับเส้นสายรายละเอียดดูเม็ดตานะครับมีเม็ดตากลมๆอยู่ ลักษณะเส้นผม หนาเป็นแท่งคมชัดมากๆนะครับนี่ ดูนะครับลายเส้นผมเป็นเส้นหนาๆเป็นแท่งเรียงกันสวยงามคมชัดแบบนี้นะครับ เส้นริ้วจีวรหนา คมชัด ต้องชัดเจนนะครับคมชัดแบบนี้ ดูนะครับ ลักษณะฟอนต์หนังสือ เป็นแท่งเป็นเอกลักษณ์เลยนะครับฟอนต์สวยๆแบบนี้เป็นแท่ง คมชัดมากๆนะครับ ลักษณะฟอนต์ตัวหนังสือนะครับ และที่เขาแยกบล็อกกันนะครับก็ให้ดูตรงคำว่าวัดดอยดูตรงดอเด็ก2ตัวนี้นะครับอันนี้เป็นบล็อกดออ้วน บล็อกดออ้วนนะครับดอเด็ก2ตัวนี้ต้องไม่มีขีดลงมานะครับแบบนี้นะครับแล้วก็ดอเด็กตัวที่2จะอ้วนล่ำกว่าตัวแรกนะครับนี่คือบล็อกดออ้วนนะครับ ส่วนบล็อกอื่นๆนะครับถ้ามีเข้ามาเดี๋ยวจะมาแนะนำอีกทีหนึ่งนะครับ พิมพ์ทางด้านหลังนะครับ ก็เป็นรูปพญาครุฑแล้วก็จะมีตา สี่เหล่าทัพนะครับ ทัพบกทัพเรืออากาศตำรวจนะตรงนี้ก็จะเป็นที่มาของชื่อรุ่นระบุเราสู้สู้ตรงนี้ สู้ที่นี่ และพิมพ์ด้านหลังก็จะมี4จุดหลักที่ใช้พิจารณาดูเก๋แท้ 1ดูที่พิมพ์พญาครุฑต้องจำพิมพ์พญาครุฑให้แม่นนะครับ นี่หน้าตาพิมพ์ทรงแบบนี้พญาครุฑ จุดที่2ให้ดูตรง ปีกตรงมือพญาครุฑทั้งสองข้างนะครับเหนือปีก จะมองเห็นเป็นคลื่นๆนะครับ เหมือนก้อนเมฆ ที่เขาเรียกนี่นะครับ จะมองเห็นเป็นคลื่นๆปูดๆแบบนี้นะครับ อันนี้ที่เขาเรียกพญาครุฑแบกเมฆก็คือแบบนี้นะครับ จุดที่3นะครับ ให้ดูบริเวณนี้จะต้องมีเนื้อเกินขึ้นมาปูดๆขึ้นมา นี่นะครับ ลักษณะของจุดเนื้อเกิน จะปูดๆเนินๆขึ้นมาแบบนี้นะครับจำลักษณะเนื้อเกินด้วยนะครับ แบบนี้ จุดที่4นะครับ ให้ดูตรงปลายดาบตรงตาโล่นะครับ จะต้องมีเม็ดไข่ปลากลมๆอยู่1เม็ด นี่นะครับ จุดไข่ปลากลมๆ1เม็ดอยู่ตรงปลายดาบแบบนี้นะครับ และก็ต้องดูความคมชัดรายละเอียดความคมชัดต่างๆด้วยนะครับ นี่พญาครุฑคมชัดเจนนะครับ ดูปีกเป็นเส้นๆแท่งๆ ความคมชัดของเส้นรัศมีของตาสัญลักษณ์พวกนี้นะครับ คมชัดมากๆนะครับ นี่ดู นี่นะครับ ความคมชัดต้องแบบนี้นะครับ นี่นะครับ ความคมชัดนะครับของฟอนต์ตัวหนังสือก็ต้องคมชัด คมชัดเจนแบบนี้นะครับ ชฎานะครับ ตรงชฎาคมชัดมากๆนะครับ ดูลายนะครับ แกะได้คมชัดเจนแบบนี้ และนี่ก็คือเหรียญยอดนิยมตลอดกาลอีกหนึ่งรุ่นของหลวงปู่แหวนสุจิณโณวัดดอยแม่ปัง เหรียญนี้เขาเรียกเหรียญรุ่นเราสู้ปี 2520 หรือบางท่านก็เรียกเหรียญสีเหล่าทัพนะครับ นี่องค์นี้สวยเดิมบล็อกดออ้วน